สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ประจำวันเกิดนะคะ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อธิษฐานให้แล้ว เดี๋ยวจะ ดูที่ไพ่กันว่า จะได้เศียรปู่เศียรอะไรกันบ้าง อ้าว โห โชคดีจังเลย เอ่อ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เศียรของคุณได้เศียรพระแม่ลักษมี แล้วก็เศียรพระพรหมธาดา แล้วก็เศียรพระฤาษีนารอดนะ เอ่อ ไพ่ทั้งสามใบนี้โดดเด่นเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินนะ การทำมาหากิน การเอาชีวิตรอดหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เรื่องการเงิน ทีนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนเมษายนนี้นะคะ เงินอะไรที่ยังไม่ได้ หรือว่ามีเจ้า เอ่อ มีลูกหนี้ มีเงินตกค้าง เงินค้างเบิก อ่า ประมาณนี้นะคะ ก็มีวี่แววที่ดีที่ว่าจะได้เงินกลับมา อืม ทีนี้เรื่องการเงินอีกส่วนหนึ่งถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็จะมีโชคมีลาภทางด้านการเงิน นะคะ อ่า โชคอาจจะเป็นจากการเสี่ยงก็ได้ จากการเสี่ยงนะ แล้วก็ จากงาน จากเพื่อนร่วมงานหรือจากคนใหม่ๆที่ คุณรู้จักแล้วเขานำช่องทางการทำมาหากินมาให้นะคะ อ่า ประมาณว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์น่ะ ในเดือนเมษายนเนี้ย คุณจะมีโชคก็แล้วกันโชคเกี่ยวกับ เอ่อ ในด้านการเงิน การทำมาหากินนะคะ อืม ทีนี้ คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย เดือนนี้ดวงดีทางด้านการเงิน ก็อยากจะให้คนที่เกิดวันอาทิตย์พยายามทำบุญให้เยอะๆนะคะ นะ ทำบุญแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระขอเทวดาประจำตัวให้มากๆนะคะ ขอเจ้าที่ที่บ้านนะคะ ขอเจ้าที่ที่บ้าน ขอศาลพระภูมิขอตายายอะไรก็ได้นะคะที่บ้าน นะ แล้วบางทีตัวเลขที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราอะในบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่เป็นเลขโฉนดเป็นนู่นนี่นั่นน่ะ หรือว่าแม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถพวกเนี้ย ที่เกี่ยวพันกับพวกเรากับตัวของคุณน่ะ อาจจะให้โชคคุณนะคะนะโชคจะมาจากหลายด้านเลยในเดือนเมษายนนี้นะคะ เอ่อแต่ก็ ควรที่จะระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเหมือนกัน นะคะ ค่าใช้จ่ายในเรื่องส่วนตัวมีอยู่แล้ว ทีนี้มันก็อาจจะมีเรื่องอุบัติเหตุที่แบบ เป็นทุกขลาภนิดนึงนะคะ แบบว่าได้เงินมาเท่านี้นะคะ อาจจะแบบเจ็บป่วยและเป็นทุกขลาภแบบแลกกัน เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าให้สวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆ แล้วทีนี้นะคะ ให้ไปใส่บาตรนะ ให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ นะ แล้วก็ให้ปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษนะคะ เอ่อ เราได้เงินมาเราก็แบ่งทำบุญนะ เราอาจจะเจอทุกขลาภแบบ เจ็บๆน้อยลงนะคะ แล้วโชคดีนั้นก็ยังจะมี ขึ้นเกิดขึ้นกับคุณได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ฝากติดตามช่องใหม่ของอาจารย์ด้วยนะคะ ช่องจักษุทิพย์เล่าเรื่องผีนะคะ ซึ่งจะ on air เทปแรกนะในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก็ในรายการเนี่ยก็อาจจะมีแขกรับเชิญทางบ้านนะคะ มาคุยมาแชร์ความคิดเห็นกันนะคะ ว่าประสบการณ์หลอนๆของ แขกรับเชิญมีอะไรบ้าง และอาจารย์ก็อาจจะให้เกร็ดความรู้ในเทปนั้นๆนะคะ ใน topic ที่เราคุยกันด้วยนะคะ แล้วก็คนที่ชมอยู่ทางบ้านหรือเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์นะ ถ้าใครอยากจะมาออกรายการหรือว่าเอ่ออยากจะมาเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อยากจะมาแชร์ประสบการณ์หลอนๆนะ ก็ติดต่อน้องแอดมินเข้ามาได้นะคะ จะโทรเข้ามาที่เบอร์กลาง หรือจะโทรไลน์หาน้องแอดมินก็ได้นะ เพื่อนัดหมาย ถ้าคนไม่อยากออกกล้องอายเขิน ก็โทรมาเล่า หรืออาจจะโทรเข้ามาในรายการก็ได้นะคะ อาจจะเป็นรูปแบบรายการประมาณนี้นะคะ ก็ ใครอยากแชร์ก็ติดต่อน้องแอดมินมาละกันนะคะ แล้วอาจารย์ก็ฝากติดตามช่องใหม่ของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ